สี่แปดแปดนะก็คือราคาแป้งฝุ่นบวกกับลิปจุ่มถ้าน้องลองบวกตัวนี้ล่ะถ้าน้องลองบวกราคาของของแถมไปอีกหนึ่งเก้าเก้าล่ะ แม่หกร้อยแปดสิบเจ็ดบาท แต่ลูกค้าจะกดได้ราคาสามร้อยสามสิบสามบาทจ้า ลูกค้าบอกเลยแป้งฝุ่นของเรานะเป็น makeup no makeup เขาเป็นแป้งฝุ่นโปร่งแสงนะคะลูกค้าเป็นแป้งฝุ่น translucent นั่นเองก็คือเฉดสีผิวก็เฉดสีผิวไหนก็ใช้ได้น้องแยมเป็นคนผิวคล้ำใช้เบอร์แป้งเบอร์ศูนย์สามเลยน้องแยมก็ใช้แป้งฝุ่นได้โดยที่หน้าไม่วอกหน้าไม่ลอยหน้าไม่เทาดูไม่เหมือนทาแป้งฝุ่นเลยลูกค้าจ้ะเข้าใจความแป้งฝุ่นนะบางท่านอาจจะคิดว่าแบบอุ๊ยมันต้องเป็นปืดมันต้องเป็นคราบไม่แม่ไม่เป็นอะไรเลยนะคะลูกค้าจ๋าเขาจะกลืนไปกับผิวได้เลยเขากลืนไปกับผิวได้เลยหรือใครนั้นที่มีปัญหารูขุมขนกว้าง หน้ามันตลอดทั้งวันแนะนำมาใช้แป้งฝุ่นเจ้านางดูขอเคลมเลยว่าเขาคุมมันดีมาก กล้าเคลมกลางไลฟ์เลยนะคะลูกค้าว่าแป้งฝุ่นเราคุมมันดีมากลูกค้าจ๋าเขาเป็นแป้งฝุ่นคุมมันนั่นเองคือ no makeup no makeup ได้เลยนะคะแล้วเซตนี้คือจบละงานหน้างานปากงานคิ้ว สามร้อยสามสิบสามบาทตะกร้าสองกดได้เลย ลูกค้าจ๋าวันนี้คือแบบโอ้โหสามจุดสามคือเอาเรื่องอยู่นะเอาเรื่องอยู่นะหรือใครนะคะอยากดูงานผิวแบบไหนไหมยังไงพิมพ์มาสอบถามน้องแยมได้แต่ก่อนอื่นน้องแยมอยากดูจริงๆเลยว่า แป้งพับรองพื้นเนี่ยเขากันน้ำกันเหงื่อจริงหรือเปล่านี่เลยที่น้องได้ทาไปหลังมือนะน้องขออนุญาตจริงๆพี่สาว นี่ เจอ พี่แอดมินจ๋าซูมให้หน่อยจ้ะ นี่ จบ ฉีดเลยฉีดเลยตามด้วยอะไรทิชชู่จ้ะ ทิชชู่จ้ะ ซับน้ำตาเหรอเปล่าซับมือ ลูกค้าจ๋านี่ขอ ขอกดกดเลยนะขอกดกดเลยนะ ลูกค้าดูอ่ะ อ่ะดู ไม่มีอะไรออกมาเลยและคือแบบผิวก็คือสวยเหมือนเดิมผิวก็คือสวยเหมือนเดิมแล้วเทียบให้ดูข้างที่ทาข้างที่ไม่ทาข้างที่ทาข้างที่ไม่ทาลูกค้าจ๋าบอกเลยว่ารองพื้นกับแป้งพับใช้คู่กันสวยผิวสวยจริงๆเหมือนหน้าน้องวันนี้เห็นไหม นี่ลูกค้ากดได้เลยนะวันนี้แป้งพับกับรองพื้นมีโปรด้วยปกติอะซื้อแยกคือเท่าไหร่เอ่ยเดี๋ยวน้องบวกให้ดูนะ ซื้อแยกใช่ไหมแป้งพับสามเก้าเก้าบวกรองพื้นเท่าไหร่ หนึ่งเจ็ดเก้าแม่ซื้อแยกห้าร้อยเจ็ดสิบแปดบาทแต่วันนี้ก็มีตะกร้านี้นะตะกร้านี้เลยแป้งพับคู่กับรองพื้นเหลือสี่เก้าเก้าไม่พอลูกค้าใช้คูปองตั้งใจฟังนะ เขาเหลือเพียงอ่ะน้องจิ้มให้ดูเลย สี่ร้อยสามสิบเก้าบาทจ้ะแม่เวอร์มากลูกค้า ลูกค้าจ๋าเวอร์เกินน่ะแป้งพับกับรองพื้นเหลือสี่ร้อยสามสิบเก้าบาทนะคะลูกค้าจ๋าไม่พอนะคะลูกค้ายังได้ของแถมไปอีกเป็นกันแดดซองเจ้านางไปอีกหนึ่งชิ้นนะคะลูกค้าหรือถ้าใครบอกว่าอยากได้งานที่ครบกว่านี้งานที่เป็นงานปากด้วยมีไหมมีลูกค้าตะกร้า